สวีดัสสวัสดียินดีต้อน รับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเอกศูนย์ศูนย์แปดสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends กันอีกเช่นเคยครับผม คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแพตช์อัปเดตล่าสุดประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ว่ามันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงและน่าสนใจกันบ้าง หลักๆของคลิปนี้ก็จะมีการปรับสมดุลไอเทมและฮีโร่รายละเอียดจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับผม Let's go เรามาเริ่มกันที่การปรับสมดุลไอเทมชิ้นแรกโคมประทานพร ไอเทมชิ้นนี้ก็จะบวกในเรื่องของพลังเวท เจ็ดสิบห้า มานา สี่ร้อย ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ติดตัวเทพธิดาผีเสื้อ ความเสียหายเวททุกๆ แปดร้อย แต้มที่กระทำต่อศัตรู จะอัญเชิญผีเสื้อออกมาโจมตีใส่ศัตรู ซึ่งจะสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบันของพวกเขา แต่เดิมแล้วความเสียหายตรงนี้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ทางตัวเกมได้ปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสาเหตุที่ทางตัวเกมปรับมาแบบนี้เนี่ยเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้แต่ก่อนมันจะสร้างความเสียหายใส่พวกฮีโร่ที่มี เอช พี สูงค่อนข้างดี แต่พวกฮีโร่ที่มี เอช พี ต่ำเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ณแพตช์ปัจจุบันเมื่อทางตัวเกมปรับลดเปอร์เซ็นต์ เอช พี มันลงมาเนี่ยมันจะทำให้ไอเทมชิ้นนี้สร้างความเสียหายแก่พวกที่มี เอช พี ต่ำได้ดีอีกด้วย ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นฮีโร่ที่มี เอช พี สูงอย่างเดียวนะครับผมชิ้นต่อมาคาถาราชินีน้ำแข็งไอเทมชิ้นนี้ก็จะถูกปรับในเรื่องของโครงข่ายไอเทมแต่ก่อนโครงข่ายเนี่ยมันจะใช้ภาชนะลึกลับสองชิ้นแต่ตอนนี้ทางตัวเกมได้ปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่หนึ่งชิ้นอีกชิ้นหนึ่งก็ถูกแทนที่มาด้วยผ้าคลุมลึกลับนั่นเองมาต่อกันที่ไอเทมของฮีโร่สายแท้งเกาะโชติช่วงไอเทมชิ้นนี้ก็จะบวกในเรื่องของ เอช พี เก้าร้อยห้าสิบ พลังป้องกันเวท สี่สิบ ฟื้นฟู เอช พี สิบสอง หน่วย เอฟเฟกต์ติดตัวพรศักดิ์สิทธิ์เมื่อได้รับความเสียหายเวทจะได้รับพลังป้องกันเวทเพิ่ม ห้า แต้มบวกหนึ่งเลเวลฮีโร่มีผลนาน ห้า วินาทีสะสมได้สูงสุด หก stack รับเพียง หนึ่ง stack ทุกๆ ศูนย์จุดสี่ วินาทีเท่านั้น แต่เดิมแล้วไอเทมชิ้นนี้เวลาที่เราได้รับความเสียหายเวทมันจะเพิ่ม stack ขึ้นมาแต่ละ stack มันก็จะมอบพลังป้องกันเวทให้กับเราแต่ละ stack ที่เราได้รับมาเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ ศูนย์จุดหก วินาทีทางตัวเกมได้เล็งเห็นว่ามันยังช้าเกินไปเขาก็เลยปรับลดระยะเวลาการเพิ่ม stack มันลงมาจาก ศูนย์จุดหก เป็น ศูนย์จุดสี่ มันจะทำให้เราเนี่ยได้รับ stack พลังป้องกันเวทจากไอเทมชิ้นนี้ไวขึ้นนั่นเอง ชิ้นต่อมาเกราะพลังสิงไอเทมชิ้นนี้ก็จะบวกในเรื่องของ เอช พี หกร้อย พลังป้องกันกายภาพ ยี่สิบ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยมันจะมอบพลังป้องกันกายภาพให้กับเรา ยี่ สิบสาม แต่ตอนนี้ทางตัวเกมได้ปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ เท่านั้น เอฟเฟกต์ติดตัวเอาแต่แรง หลังจากทำความเสียหายได้ในแต่ละวิ จะได้รับพลังโจมตีแบบประยุกต์เพิ่ม แปด แต้ม ความเร็วเคลื่อนที่ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที มากสุดถึง หก stack ได้รับการลดระยะเวลาการควบคุมพิเศษเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ stack ครบ แต่ก่อนไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันจะมอบพลังโจมตีประยุกต์ให้กับเราอยู่ที่ หก แต้ม แต่ตอนนี้ทางตัวเกมได้ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น แปด แต้ม การปรับไอเทมเกราะพลังสิงใน patch นี้เนี่ยก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับผม พลังป้องกันลดลงแต่แลกมาด้วย damage ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองชิ้นต่อมาก็จะเป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายที่ได้รับการปรับสมดุลใน patch นี้หมวกคำสาป ทางตัวเกมได้เล็งเห็นว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมจากหมู่ผู้เล่นสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็มักจะออกเป็นไอเทมรองอย่าง Essence Lava ซะส่วนใหญ่ เขาก็เลยทำการปรับเอฟเฟกต์ติดตัวของไอเทมชิ้นนี้ใหม่ซะเลย คุณสมบัติของไอเทมชิ้นนี้ก็จะบวกในเรื่องของ เอช พี หนึ่งพันสองร้อย พลังป้องกันเวทบวก ยี่สิบ เอฟเฟกต์ติดตัววิญญาณเผาไหม้ สร้างความเสียหายเวท หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอช พี ทั้งหมดแก่ศัตรูรอบๆต่อวินาที ความเสียหายนี้จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้า เลเวลฮีโร่หากกระทำแก่ creep หรือ minion เอฟเฟกต์ติดตัวที่ถูกปรับใหม่คำสาป การสร้างความเสียหายด้วยวิญญาณเผาไหม้ จะลดพลังป้องกันไฮบริดของเป้าหมายลง สาม แต้มเป็นเวลา สาม วินาที สามารถสะสมได้สูงสุด สาม ครั้ง ใน patch ที่ผ่านมาผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยมักจะออกไอเทมชิ้นนี้มาใช้ช่วยเคลียร์ minion ตามเลนแล้วก็ฟาร์ม creep ป่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะออกแค่ไอเทมรองอย่าง Essence Lava ซะส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องออกไอเทมหลักอย่างหมวกคำสาปเลย หวังว่าการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ให้กับหมวกคำสาปเนี่ยจะทำให้ไอเทมชิ้นนี้ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น ส่วนในเรื่องของราคาก็จะถูกปรับด้วย แต่ก่อนราคามันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ แต่ตอนนี้ทางตัวเกมได้ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แล้วนะครับผม เรามาต่อกันที่การปรับสมดุลฮีโร่ตัวแรกเซเลน่า สกิลติดตัวจากเดิม ความเสียหายจากเครื่องหมายต่อ creep สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็นความเสียหายจากเครื่องหมายต่อ creep และ minion สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สกิลที่หนึ่งในร่างเอลลดระยะเวลาในการเงื้อลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆ แอนิเมชันการไล่สกิลและการออกสกิลของเซเลน่ามันจะไวมากขึ้นนะครับผม สกิลที่สองในร่างเอลลดระยะเวลาในการเงื้อลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการบินจาก แปด เป็น แปดจุดห้า ความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อโจมตีโดนจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา stun ที่ต้องการสำหรับโบนัสความเร็วเคลื่อนที่จาก หนึ่ง วิเป็น ศูนย์จุดเก้า วิ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ ระยะเวลา stun ที่ต้องการสำหรับโบนัสความเร็วเคลื่อนที่มันคืออะไร อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายเวลาที่เราปาสกิลที่สอง stun โดนศัตรูเนี่ย เราจะต้อง stun ศัตรูให้ได้ถึง ศูนย์จุดเก้า วินาที หรือมากกว่านั้นก็ได้ เราจะได้รับโบนัสความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ระยะเวลา stun ของสกิลที่สอง จากเดิม ศูนย์จุดห้า ถึง สาม วินาที เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดห้า วินาที สกิลที่สองในร่างของปีศาจความเร็วในการพุ่งจาก สิบ เป็น สิบสอง ลบการ delay ของสกิลที่หนึ่งและสกิลที่สองในร่างของปีศาจออกทั้งหมด อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆสำหรับการปรับเซเลน่าใน patch นี้ ก็คือทางตัวเกมเนี่ยพยายามทำให้ตัวของเซเลน่าเนี่ยเก่งในเรื่องของการฟาร์ม creep ป่าและเคลียร์ minion ตามเลนได้ดีมากขึ้น บวกกับการปรับสกิลต่างๆ ให้มันมีแอนิเมชันการไล่ที่ไวและ delay ที่มันน้อยลง มันทำให้ตัวของเซเลน่าใน patch นี้เนี่ยมีความคล่องตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลย แต่ก็ต้องแลกมากับสกิลที่สองที่มันมีระยะเวลา stun ที่มันถูกลดลงเล็กน้อยนะครับผมฮีโร่ตัวที่สองซีซี่ใน patch ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ซีซี่ทำการโจมตีเธอจะได้รับ stack เพิ่มความไวโจมตีมาใช่ไหมคุณผู้ชม และถ้าหากเราไม่ได้โจมตี stack ความไวโจมตีตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปเลย แต่ใน patch ปัจจุบันทางตัวเกมได้ปรับ stack ตรงนี้ใหม่ ถ้าหากเราไม่ได้โจมตี stack ของซีซี่เนี่ยมันจะค่อยๆ ลดลงไปไม่ได้หายไปเลยเหมือนกับ patch ที่ผ่านมา เพื่อที่จะทำให้ซีซี่เนี่ยสามารถโจมตีฮีโร่ฝั่งศัตรูได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮีโร่ตัวที่สามคาลีทางตัวเกมได้เล็งเห็นว่าสกิลที่หนึ่งของคาลีเนี่ยมันมีระยะเวลาหน่วงหลังกดใช้ที่นานกว่านักยิงตัวอื่น ซึ่งไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยแหละมันทำให้ตัวของคาลีขาดความต่อเนื่องในการโจมตี ทางตัวเกมเขาก็เลยทำการปรับลดระยะเวลาหลังกดใช้ของสกิลที่หนึ่งลงอย่างมากเลยฮีโร่ตัวที่สี่ โนวาเลีย สกิลที่สอง cooldown จากเดิม แปด วินาที เปลี่ยนเป็น เจ็ด วินาที mana ที่ใช้จากเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยถึงสองร้อย รู้สึกว่าใน patch ปัจจุบัน ทางตัวเกมพยายามทำให้สกิลที่สองของโนวาเลียใช้งานได้ถี่มากขึ้น แต่กลับกัน mana ที่จะใช้ไปกับสกิลเนี่ยก็จะถูกลดลงอีกด้วย ใครที่เป็น main โนวาเลียและยิงสกิลที่สองแม่นๆเนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจพอสมควรเลยฮีโร่ตัวที่ห้า ฟอริน ณ patch ปัจจุบันทางตัวเกมอยากจะเพิ่มระยะการ heal ของเจ้าตัวฟอรินขึ้นเล็กน้อย โดยการเพิ่มระยะของสกิลที่หนึ่งจาก หก เป็น เจ็ด ซึ่งไอระยะการ heal ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเท่ากับสกิลที่สองเลยฮีโร่ตัวที่หก เอสเมอรันดา ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน rank หรือในการแข่งขัน ก็ไม่ค่อยมีผู้เล่นหยิบนำเอสเมอรันดามาใช้สักเท่าไหร่ ผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเจ้าตัวเอสเมอรันดาสามารถเอาตัวรอดในช่วงท้ายเกมได้ดีมากขึ้น โดยการเพิ่มคุณสมบัติพัฒนาการป้องกันกายภาพ จากเดิม ห้าจุดแปด เปลี่ยนเป็น หกจุดสาม สกิลที่หนึ่งเกราะพื้นฐาน จากเดิม สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย เปลี่ยนเป็น สี่ร้อยถึงเก้าร้อย ซึ่งก็หมายความว่าเราจะได้รับโล่จากสกิลที่หนึ่งเยอะมากขึ้นนั่นเองฮีโร่ตัวที่เจ็ดยูเรนัสสำหรับผมแล้วเจ้าตัวยูเรนัสเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีพลังป้องกันสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเน้นไปที่การฟื้นฟูเลือดเป็นหลัก แต่กว่าเจ้าตัวจะฟื้นฟูเลือดได้เยอะๆเนี่ยมันก็ต้องรอจนถึง late game เลย ในช่วงต้นเกมตัวของเขาก็ค่อนข้างที่จะเล่นลำบาก ทางตัวเกมได้เล็งเห็นจุดนี้ เขาก็เลยทำการเพิ่มคุณสมบัติป้องกันกายภาพพื้นฐานให้กับเจ้าตัวยูเรนัสจาก สิบสี่ เป็น สิบเก้า ultimate จากเดิม buff ความเร็วเคลื่อนที่ หกสิบ ลดลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากผ่านไป สอง วิ เปลี่ยนเป็น buff ความเร็วเคลื่อนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากผ่านไป สอง วิ โดยรวมแล้วเนี่ยทางตัวเกมพยายามทำให้เจ้าตัวยูเรนัสมีความสามารถในการเอาตัวรอดในช่วงต้นเกมได้ดีมากขึ้นนะครับผม ฮีโร่ตัวที่ แปด ปาเซีย ณ patch ที่ผ่านมาเวลาที่เราใช้ skill ที่ สอง โดนฮีโร่ฝั่งศัตรู skill ที่ สอง ของเรามันก็จะ reset cooldown เรื่อยๆใช่ไหมคุณผู้ชม แต่ถ้าหากเราปาพลาดหรือหยุดปากลางคัน skill ที่ สอง ของเรามันก็จะติด cooldown ที่ค่อนข้างนาน แต่ณ patch ปัจจุบันทางตัวเกมเขาได้ทำการปรับใหม่ skill ที่ สอง ของเราจะติด cooldown นานก็ต่อเมื่อเราใช้ skill ที่ สอง พลาดเท่านั้น แถม patch ปัจจุบันทางตัวเกมก็ได้ทำการปรับลด cooldown ให้กับ skill ที่ สอง ของเราด้วย แต่เดิมจาก สิบถึงห้า วิเปลี่ยนเป็น เจ็ดถึงห้า วิ และเพิ่มพัฒนาการป้องกันกายภาพขึ้นจาก ห้าจุดแปด เป็น หกจุดสาม ฮีโร่ตัวที่ เก้า บาลาด ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำการเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ช่วงต้นเกมถึงกลางเกมให้กับเจ้าตัวบาลาดขึ้นเล็กน้อย โดยการเพิ่มคุณสมบัติป้องกันกายภาพพื้นฐานจากเดิม สิบแปด เป็น ยี่สิบสาม skill ที่ หนึ่ง โบนัสโจมตีกายภาพทั้งหมดสำหรับความเสียหายจากการระเบิด จากเดิม หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หมายความว่าระเบิดจาก skill ที่หนึ่งเนี่ยมันจะรุนแรงมากขึ้นนะครับผมฮีโร่ตัวที่ สิบ ไลลา โอ้โห ฮีโร่ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคุณผู้ชม หลังจากที่ทางตัวเกมได้เพิ่มไอเทมใหม่อย่างปืนทำลายล้างเข้ามาเนี่ย มันก็ทำให้ระยะการยิงของเธอเนี่ยได้เปรียบนักยิงตัวอื่นพอสมควร แต่เดิมแล้วเนี่ยตัวของเธอมันก็มีระยะการยิงที่ค่อนข้างไกลอยู่แล้ว บวกกับไอเทมปืนทำลายล้างที่เข้ามาใหม่เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ระยะยิงของเธอเนี่ยไกลออกไปอีก ทางตัวเกมได้เล็งเห็นจุดนี้ เขาก็เลยทำการลดคุณสมบัติพัฒนาการพลังโจมตีกายภาพของไลลาลงจาก สิบ เป็น แปดจุดห้า แต่ก็ยังคงระยะการโจมตีของเธอไว้เท่าเดิมไม่ได้ปรับอะไรฮีโร่ตัวที่ สิบเอ็ด เกนเจอร์ เมื่อตัวละครนี้ถึงเวลสี่เมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆเลยครับผม เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถยิง skill ultimate ตอดเลือดและปั่นป่วนเราได้ตลอดเวลา ยิ่งถ้าตัวของเขามี stack เยอะเนี่ยโคตรน่ารำคาญครับผม ทางตัวเกมได้เล็งเห็นจุดนี้ เขาก็เลยทำการลด damage และประสิทธิภาพในการฟาร์มของเกนเจอร์ลงไป เพื่อที่จะให้ตัวของเกนเจอร์พึ่งไอเทม damage ที่มากขึ้น เขาเลยทำการ nerf skill ที่ หนึ่ง ลงมา โบนัสความเสียหายต่อกระสุนเมื่อโจมตี creep และ minion จาก เจ็ดสิบ เป็น สามสิบห้า โอ้โห ลดฮวบเลยนะคุณผู้ชม ไม่แปลกใจเลย เพราะตอนผมเล่นล่าสุดเนี่ย เกนเจอร์เนี่ยเคลียร์ minion ช้ากว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคุณผู้ชม skill ultimate จากเดิมความเสียหาย สองร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีกายภาพทั้งหมด เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพทั้งหมด โดยรวมแล้วเนี่ยตัวของเกนเจอร์ก็จะถูก nerf ในเรื่องของ damage และประสิทธิภาพในการฟาร์มลงไป ในช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เจ้าตัวเกนเจอร์เล่นยากกว่าเดิมนิดนึงฮีโร่ตัวที่ สิบสอง ซัน ต้องบอกเลยว่าช่วงหลังๆมานี้เนี่ยตัวของซันเป็นฮีโร่ที่ถูกหยิบนำมาใช้และโดนแบนใน rank ค่อนข้างบ่อย มองเผินๆตัวของเขาอาจจะไม่ได้โกงอะไรมาก แต่คุณประโยชน์ของเขาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มป่ายืนเลนดันป้อมหรือเข้าไปโล้ตัวบางๆก็สามารถทำได้หมดเลย ยิ่งเป็นช่วง late game ตัวของซันเนี่ยหวดมันมากๆ ทางตัวเกมได้เล็งเห็นจุดนี้ เขาก็เลยทำการ nerf คุณสมบัติพัฒนาการพลังโจมตีกายภาพของซันลง จากเดิม หกจุดหกห้า เปลี่ยนเป็น ห้าจุดห้า และพัฒนาการ เอช พี ของซันจากเดิม สองร้อยสิบ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผมมากันที่ฮีโร่ตัวสุดท้ายที่ได้รับการปรับสมดุลใน patch นี้ฮานาบิ ใน patch ที่ผ่านมาตัวของฮานาบิเป็นตัวละครที่จะต้องพึ่งไอเทมตีไวค่อนข้างเยอะ และเมื่อเทียบกับนักยิงตัวอื่น damage ในช่วง late game ของเธอก็ค่อนข้างที่จะเบา ทางตัวเกมได้เล็งเห็นจุดนี้ เขาก็เลยทำการเพิ่มคุณสมบัติพัฒนาการพลังโจมตีกายภาพของฮานาบิขึ้นจาก เจ็ด เป็น สิบ skill ติดตัว ความเสียหายจากการกระดอน แต่เดิมการกระดอนครั้งแรกสร้างความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีแรก และการกระดอนถัดไปสร้างความเสียหาย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการกระดอนก่อนหน้า เปลี่ยนเป็นทุกการกระดอนสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีแรก อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลย ใน patch ที่ผ่านมาเวลาที่ฮานาบิโจมตีชิ่งเนี่ย damage ของมันก็จะถูกลดทอนลงมาเรื่อยๆ แต่ณ patch ปัจจุบันการโจมตีชิ่งของฮานาบิเนี่ย damage มันก็จะคงที่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะชิ่งกี่ตัวก็ตาม skill ที่สอง ฐาน damage จากเดิม สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อย เปลี่ยนเป็น สามร้อยห้าสิบถึงหกร้อย คุณสมบัติ skill ultimate ความเสียหายหลังการบานออกครั้งถัดไปลดลงเหลือจากเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวมก็จะเป็นการปรับ damage ในการชิ่งของฮานาบินะครับผม อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวแพตช์อัปเดต ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับผม และถ้าหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับการอัปเดตที่สำคัญสำคัญแบบนี้ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ